สลับมาดูการเมืองกันบ้างนะครับท่ามกลางกระแสข่าวว่าช่วงนี้มีสสจากหลายพรรคยื่นใบลาออกเพื่อจะไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทยจนถึงตอนนี้พบว่ามีสสอย่างน้อย สามสิบเอ็ด คนแล้วที่ยื่นใบลาออกอย่างเป็นทางการครับ นี่เป็นรายชื่อสสที่ยื่นหนังสือลาออกต่อสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรโดยให้มีผลในวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับประกอบไปด้วยสสพรรคพลังประชารัฐ สิบเอ็ด คนพรรคเพื่อไทย เจ็ด คนพรรคก้าวไกล ห้า คนพรรคเศรษฐกิจไทย สอง คน พรรคชาติพัฒนาพรรคประชาภิวัฒน์พรรคเพื่อชาติพรรครวมพลังพรรคประชาธิปัตย์และพรรคเสรีรวมไทยมีสสยื่นหนังสือลาออกพรรคละหนึ่งคน ทางนี้มีรายงานว่ารายชื่อสสส่วนใหญ่ที่ลาออกจะย้ายไปสังกัดอยู่กับพรรคภูมิใจไทยและยังมีรายงานด้วยว่ายังมีสสที่อยู่ระหว่างการเจรจาลับอีก ห้าถึงหก คน คาดว่าจะมีสสจากพรรคการเมืองอื่นที่จะย้ายมาอยู่พรรคภูมิใจไทยไม่ต่ำกว่า สี่สิบสาม คนเลยนะครับ